สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเจลีกล่าสุดในเกมที่ 29 ประจำวันเสาร์ที่ 18 กันยายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่คาชิมะเอลเลอร์วันนี้เปิดบ้านเอาชนะกัมบะโอซาก้า 3-1 คาชิวะเรโซแพ้ให้กับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมา 0-3 โชนันเบลมาเล่เปิดบ้านเสมอกับอาวิสปาฟุกุโอกะ 1-1 วิสเซลโกเบก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะคอนซาโดเล่ซัปโปโรไป 1-0 โทคุชิมะวอทิสแพ้ให้กับทางคาวาซากิฟอนทาเล่ 1-3 FC โตเกียวเปิดบ้านถล่มโยโกฮาม่า FC ไป 4-0 นาโกย่าแกมปัสเฉือนเอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป 2-1 ซางานโทสึเสมอกับโออิตะทรินิต้า 0-0 ชิมิสุเอสพาวก็เฉือนเอาชนะวากาต้าเซนได 2-1 แล้วก็อุระวะเรดไดมอนด์เอาชนะเซเรโซโอซาก้าไป 2-0 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยอันดับ 1 ยังคงเป็นคาวาซากิฟอนทาเล่ที่เก็บไป 69 คะแนน อันดับ 2 เป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมี 65 อันดับ 3 นาโกย่าแกมปัสเอทมีอยู่ 53 อันดับ 4 ถึงอันดับ 6 ครับวิสเซลโกเบซางานโทสึแล้วก็อุรุวะเรดไดมอนด์มีทีมละ 51 อันดับ 7 คาชิมะเลอร์มี 50 อันดับ 8 FC โตเกียวมี 45 อันดับ 9 อวิสปาฟุกุโอกะมี 43 อันดับ 10 แล้วก็ 11 อย่างซานเฟเซ่ฮิโรชิมาแล้วก็คอนซาโดเล่ซัปโปโรมีทีมละ 39 อันดับ 12 เซเรโซซาก้ามี 36 อันดับ 13 คาชิวะเรโซ 33 อันดับ 14 กัมบะโอซาก้ามี 30 อันดับ 15 ชิมิสุมี 29 อันดับ 16 โชนันมี 27 ครับ แล้วก็ 4 ทีมสุดท้ายในโซนตกชั้นครับ อันดับ 17 โทคุชิมะมี 23 อันดับ 18 วากาต้าเซนไดมี 22 อันดับ 19 โออิตะมี 21 แล้วก็อันดับสุดท้ายโยโกฮาม่า FC เก็บไป 18 คะแนนเท่านั้นเอง เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเป็นเกมนัดตกค้างในช่วงวันพุธที่ 22 กันยายนนี้นะฮะตอน 5 โมงเย็นก็จะมี FC โตเกียวเปิดบ้านเจอนาโกย่าคาชิมะพบคาวาซากิแล้วก็ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาเจอกับเซเรโซโอซาก้านั่นเอง